ถ้าคุณมีธุระติดต่อได้ที่เอเย่นต์ของผมพอลหรือโทรไปหาผมที่นิวยอร์ก
อุ้ยอุ้ย สวัสดีครับ
สองหนึ่งสองห้าห้า
บ่าวเอกขายของอยู่ถนนคนเดินเฮาก็แล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ
แปดห้า
บ่ต้องมาปล้นเด้อ บ่ได้อวดว่ารวยดอกครับ แต่ว่า อะ แต่ว่าสร้างช่องขึ้นมาก็อยากสิสะท้อนให้อีกมุมหนึ่งอะครับว่า ไผว่าเศรษฐกิจบ่ดี แต่ว่าในส่วนของรากฐานก็มีคนซื้อครับ ผมไปขายอยู่ถนนคนเดิน ด้วยข้อสันนิษฐานที่ว่า ตลาดเปิดท้ายมขคนสิน้อย เพราะว่าคนหนีหมดแล้วนะครับ คนกลับไปเที่ยวออกไปเที่ยวต่างจังหวัดหมดแล้ว ผมก็เลย คิดว่าอยู่ถนนคนเดินนี่
ธนาคารเทมโปโร
สิ มีคนมาจากการทำงานต่างจังหวัดหลายแล้วน่าสิขายของได้หลายครับมื้อนี้ได้ หนึ่งหมื่นอ้อบ่แม่นห้าพันหนึ่งร้อยบาทครับ ก็พี่น้องก็ลองเบิ่งครับ ขายหยังก็ได้ดอกนะครับ แต่ว่าเราใช้สมองเราจักหน่อย สังเกตตลาดจักหน่อยครับเราก็ได้กินข้าวครับ หกทุ่มแล้วมั้งตอนนี้ นะครับ ก็ลองเบิ่งครับบางคนตกงานลางคนเงินบ่พอใช้ ดีกว่าไปลักของเขาตั่ว เนาะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับบ่มีเงินเราก็หาเงินไปจั่งซั้นล่ะครับ บ่ต้องเห็นหน้ากันดอกเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งหน้าผมจักหน่อย ขอบคุณครับ แค่นี้เด้อ ติดตามผมแหน่เด้อครับ ซับสไครบ์ผมแหน่เด้อ